ซึ้งอ่ะ เห็นคอมเมนต์นี้ก็เลยตามไปดูคลิปพี่สองคนนั้นมา ที่เป็นผู้ทอมกับผู้ชายที่เขาแต่งงานกันน่ะ แล้วดูสภาพกูซึ้ง <laughs> ซึ้งอ่ะ เออ คือดูจบแล้ว เป็นคลิปที่พี่สองคนแบบให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อกันน่ะ แล้วเรารู้ได้เลยจริงๆว่าความรักมันคือความรักแค่นั้นเลย เพราะว่าพี่ผู้ชายอ่ะเขาก็ไม่ได้พยายามจะเปลี่ยนแฟนของเขา เรารู้เลยว่าทำไมเขาถึงแต่งงานกัน พี่ผู้ชายอ่ะก็เป็นผู้ชายที่ทัศนคติดีอ่ะแก คือเขาไม่ได้มองว่าเขาจะเปลี่ยนทอมให้เป็นเธออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ทัศนคติแบบชายแท้อ่ะแก คือในสัมภาษณ์อ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องการให้เปลี่ยนอะไรเลย ต้องการให้เป็นแบบนี้แหละ เป็นทอมก็เป็นแบบนี้ งานแต่งงานอ่ะอยากแต่งชุดแบบไหนก็คือได้เลย ส่วนพี่ที่เป็นผู้ทอมอ่ะก็คือหล่อมากแก แล้วก็ที่บอกว่าชนะใจได้อ่ะก็คือสิบสามปีนะใช้เวลา สิบสาม ปีด้วยกันนะ คือเขาอะเป็นเหมือนเพื่อน เหมือนที่ปรึกษาคุยกันอะไรอย่างงี้มาก่อนเนาะ ไม่ได้เป็นลักษณะที่เข้าหาแล้วจีบ แล้วแบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คือพี่ผู้ชายก็เล่าว่าเออไม่ได้เป็นแบบแนวนั้น เข้ามาในลักษณะนี้ สิบสาม ปีอะจนพี่เขาแบบสี่สิบกว่าแล้วตอนนี้ แต่ยังดูแบบไม่แก่เลยนะ แต่คือแสดงว่าตอนนั้นนะก็ต้องอายุแบบเกือบสามสิบกันละที่รู้จักกันมาอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นคู่คิด มีคนบอกว่าเป็น twin flame หรือเปล่า เขาเกิดเดือนเดียวกัน วันเหมือนกันด้วยนะ ก็ไม่รู้ เราอาจจะเชื่อในเรื่องนั้นก็ได้ หรืออาจจะมองแค่ว่าเขาคือมนุษย์สองคนที่แชร์ความรู้สึกแล้วมันคลิกกัน คุยกันรู้เรื่อง อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจแค่นั้นเลยก็ได้ พอดูคลิปจบแล้วก็แบบรักก็คือแค่รักแล้วก็เข้าใจในเรื่องของความลื่นไหลทางเพศ แล้วก็เรื่องนี้มาตอกย้ำคำพูดอีกอันนึงที่บอกว่าความรักอะมันไม่มีเหตุผล แล้วถ้าเราให้เหตุผลกับความรักอะแสดงว่ามันไม่ใช่ละ นี่ไง มันเลยหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องอย่างนี้อย่างนี้ มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคนสองคนแค่นั้นเลยจริงๆเว้ย ซึ่งพี่เขาต้องก้าวข้ามผ่านอะไรเยอะมากแกเชื่อไหม อย่างผู้ทอมอย่างเงี้ย การที่จะคบกับผู้ชายเนี่ยมันคือมันต้องก้าวข้ามผ่านคำพูดของคนนั้นคนนี้อะไรเยอะมากนะ และยิ่งด้วยแบบคนไทยอ่ะทัศนคติบางคนอ่ะชอบพูดชอบวิจารณ์ชอบแบบตัดสินชีวิตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องก้าวข้ามผ่านเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นพักค่ะ คนอื่นพักเนาะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาสองคนแล้วเขาเลือกแล้วมันคือชีวิตเขา ไม่มีอะไรนอกจากคำว่ายินดี เพราะว่ามันคือความรักนะแก ความรัก ความรู้สึก ความเข้าใจอ่ะ บางทีคนเราก็ต้องการแค่นั้น คนที่รักเข้าใจแล้วก็อยู่กับเราไปได้ใช้ชีวิตกับเราไปได้ ซึ่งก็เห็นกันแล้วนะคะว่านี่แหละคือคือความรักอะแก มันไม่ได้มี condition หรือเงื่อนไขอะไรที่ตายตัวนะ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคนสองคนเลย คนอื่นไม่เกี่ยวเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะวิพากษ์วิจารณ์จะอะไรยังไงก็อย่าลืมแค่ว่าอันนั้นชีวิตเขา ปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของเขาไปเนาะเราไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจในชีวิตของเขาก็เป็นเรื่องของเขาไปนะคะส่วนอีฟก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่ายินดีกับความรักของพี่ทั้งสองคนในครั้งนี้นะคะก็เช่นเดียวกันเนาะต่อให้มันเป็นความรักของคู่อื่นไม่ว่าจะเป็นเพศไหนกับเพศไหนอะไรก็แล้วแต่เราต้องอย่าลืมข้อนึงว่ามันคือความรักระหว่างมนุษย์สองคนมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเราก็ควรที่จะยินดีกับเขานะคะแล้วก็ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรอยากมาแชร์นะเม้นเอาไว้เลยเดี๋ยวอีฟมาอ่านนะ